ครับก็สวัสดีครับวันนี้ ยังไม่ได้ไปไหนครับยังวนๆเวียนๆอยู่หลังบ้าน <laughs> แต่ก็ยังไม่พร้อมเท่าไหร่แต่ว่าเอ่อก็ มารดสวนครับเดี๋ยวค่อยดูกันครับรดเสร็จก่อนนะครับยังไม่เยอะครับก็ เอ่อยังพร้อมที่จะ อีกสักหน่อยก็คงจะได้ขยายพันธุ์นะครับ ไม่ใช่ขยายจริงไปเหน็บ ในแปลงเพิ่มนะครับเพราะว่า ผักกาดกระจ้อนกำลังจะพอดี เหน็บขยายพื้นที่ออกนะครับถ้าอยู่แน่นๆอย่างนี้ก็จะ ไม่โต <laughs> เดี๋ยวรดสวนก่อนนะครับ ยอดนะครับ บรรยากาศแบบบ้านๆนี่นะครับหาอยู่หากิน ทำศอกทำสวนเล็กๆน้อยๆนะครับ การ ครับผักชีหอมนะครับ รอบนี้นึกว่าจะไม่เกิดแต่ก็ เกิดใช้ได้ครับ ในการเกิดแบบบ้านๆครับ ไม่ได้อะไรมากมายนะครับ การเกิดแบบบ้านๆหรือว่า พอได้อยู่ได้กินครับ คงจะหาอะไรมาเพิ่ม กับการที่ ใส่ปุ๋ยใส่อะไรนะครับ ที่นี่อาจจะใส่แค่ปุ๋ยคอกนะครับ อย่างอื่นก็คงจะเป็นแค่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ว่าไปครับ อะไรที่ ก็ นี่แหละครับ การปลูกผักเพื่อ การพออยู่พอกินของเรานะครับนี่ครับ ผักชีหอมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกาดกระจ้อนนะครับเออ ความเป็นลาวยังเหลืออยู่นะครับนี่ความเป็นลาวผักชีลาว <laughs> นะครับนี่ก็ผักกาดกระจ้อนอีกอย่างครับที่กินดอกนะครับอันนั้นกินใบอันนี้กินดอกนะครับ อันนี้ก็เป็นพริกนะครับ เบี้ยพริกเบี้ยพริกนะครับซึ่งกำลังเกิดนะครับ แต่ตรงนี้ไม่เกิดเลยไม่รู้ว่าหายไปไหนนะครับเนี่ย <laughs> การ เพาะพันธุ์นะครับ ขยายนะพันธุ์นะครับนี่นะครับคนทำที่พออยู่พอกินครับ <laughs> กับบรรยากาศของการที่จะพออยู่พอกินไป เรื่อยๆครับ กำลังเริ่มต้นครับเพราะว่า ภาระหน้าที่อย่างอื่นก็คงไปจะหมดแล้วครับ ในทุ่งนานะครับก็จะมาวนๆเวียนอยู่กับสวนแล้วครับ นะครับชมบรรยากาศธรรมชาติ ของการ ทำสวนพออยู่พอกินของผมนะครับ สวัสดีครับขอบคุณมากครับที่แวะเวียนเข้ามา ชมนะครับ กดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ